เนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สายหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมมารับคืนด้วยนะครับ
วันนี้นะคะ มางานประกวดพระนะคะที่ไปรษณีย์แจ้งวัฒนะนะคะ
ทางชมรมเรานั้นนะครับเกรงใจไม่กล้าเอาเก็บไว้นะครับ
วันนี้พี่ศักดิ์มาส่งพระประกวดนะคะกำลังขึ้นรับถ้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวถ้าเกิดยังไม่มีใครมารับก็จะโทรตามหาเจ้าของนะสายหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน
เพื่อนสมาชิกทุกคนอย่าลืมอย่าลืม
2566 นะคะ วันนี้
โต๊ะที่5อย่าลืมนะครับอย่าลืม
พี่ศักดิ์กำลังขึ้นรับถ้วยนะคะ เก่งมากวันนี้
คนไหนส่งหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมโต๊ะที่5อย่าเพิ่งกลับบ้านมารับพระคืนก่อนนะครับผม
รับถ้วยนะคะ กับอาจารย์สุรพลศาลไม้สักนะคะ
ก็ต้อง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านอีกครั้ง ที่วันนี้งานก็ ลุล่วงสำเร็จก็เกือบจะ 100% นะครับที่ได้มาร่วมกันเป็นสักขีพยานมาตรวจเช็คพระให้กับชมรมของท่านอาจารย์สุรพลศาลไม้สักใกล้จะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
รับถ้วยกับอาจารย์สุรพลนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ ความร่วมมือแรงใจจากคณะกรรมการทุกคนนะบางท่านก็มา ไกลก็มีนะ อุตส่าห์มากันแต่เช้า ลุกกันมาตั้งแต่ตี 3 ตี 4นะครับก็มาร่วมกันเป็นกรรมการที่จัด งานประกวดในครั้งนี้นะเป็นห่วงท่านอาจารย์สุรพลว่างานนี้คนคงจะเยอะมากมาย
ขอให้หน่อยจะขึ้นไปรับถ้วย
ก็ รีบมากันแต่เช้าเพื่อที่จะได้มาทำหน้าที่ในการตรวจเช็คพระให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนที่เสียสละเวลา พักผ่อนปกติแล้วก็จะต้องพักผ่อนอยู่ที่บ้าน กัน
หมายเลขสมาชิก 39 63 124 รับพระคืนที่โต๊ะ1ค่ะ แล้วก็หมายเลข 47 38 66 รับพระคืนที่โต๊ะ4ได้ค่ะ ท่านใดที่รับพระคืนแล้วอย่าลืมนำไป ส่งไปรษณีย์มาส่งคืนที่จุดรับลงทะเบียนนะคะ
ครับโดยเฉพาะโต๊ะหนึ่งนะครับเป็นสายสมเด็จท่านใดที่ยังไม่ได้มารับพระที่ท่านส่งโต๊ะหนึ่งคือตระกูลพระสมเด็จก็ขอเรียนเชิญมารับไปด้วยนะครับก็ตอนนี้พระของท่านก็ได้ตรวจเช็คแล้วก็คัดรางวัลให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านใดที่ยังไม่ได้มารับคืนนะครับ รีบนำคูปองมารับพระของท่านคืนด้วยโต๊ะที่หนึ่งนะครับเป็นสายสมเด็จ ขอให้ท่านมารับพระของท่านเลยนะอย่าลืมนะครับมัวแต่นะคุยเพลินหรือว่าหนีกลับบ้านไปแล้วก็ไม่รู้นะยังไงก็อย่าลืมนะครับมารับพระท่านคืนไปก่อน ตอนนี้ทางคณะกรรมการเราได้ตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเผื่อติดที่หนึ่งก็จะได้ขึ้นไปรับรางวัลด้วยนะครับตอนนี้การเวลาก็เริ่มจะคอย มืดค่ำตอนนี้ก็ให้ท่านก็เตรียม